สวัสดีครับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ของเราก็ผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปีนะครับ ความจริงก็ หนึ่ง ปีมาตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีใครพูดถึงเลยผมโพสต์ขึ้นในตรง Facebook แล้วแหละ แต่ว่า นอกจากนั้นก็ไม่มีใครพูดถึงเลยเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอกลับไปดูแล้วกันว่า หนึ่ง ปีมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือตลอด หนึ่ง ปีเนี่ยสิ่งที่ผมถูกถามมากที่สุดเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับการทำ Vlog เนี่ยก็คือว่า ทำไมถึงทำ Vlog นะครับ คืออย่างผมต้องทำวิดีโอทุกๆวันอาทิตย์ใช่ไหมครับทำไมต้องทำอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ทำและทำแล้วไม่ทำแล้วถูกลงโทษทำไมต้องถูกลงโทษอะไรประมาณนี้ครับทำไมทำไมผมถึงเริ่มทำ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า คือผมก็ดูวิดีโอบน Youtube มาเยอะพอสมควรนะครับ คือ ไม่ได้ดูมานานขนาดนั้นแต่ว่าก็คือเริ่มดูตั้งแต่ก่อนทำ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ก็ดูพวกวิดีโอที่เป็น Vlog นี่แหละ ที่เป็น Video Blog พวกนี้นะครับ อย่าง ของ Vlog Brothers ของ Weezy Waiters ของ Rhett and Link อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็เป็นวิดีโออย่างอื่นอย่าง Periodic Tables of Video หรือว่า Numberphile หรือว่า Minute Physics หรือว่า Vsauce หรือ Veritasium อะไรพวกนี้ครับว่าส่วนมากเป็นวิดีโอเพื่อการศึกษาพวกนี้แหละฮะถามว่าทำไมถึงอยากทำก็อาจจะเป็นคำตอบก็อาจจะไม่ได้ต่างกับคนที่อยากเขียนบล็อกสักเท่าไหร่นะครับว่าทำไมถึงอยากเขียนบล็อก อย่างบล็อกเองก็มีหลาย ๆ อย่างอย่าง เขียนบล็อกการ์ตูน เขียนบล็อกตัวเองไปเที่ยวอะไรพวกนี้ครับ Video Blog หรือว่าวิดีโอขึ้นที่ที่ทำขึ้นบน Youtube ก็มีหลายอย่างเหมือนกัน มีวิดีโอ เป็นทำเป็นหนังสั้นทำเป็นการ์ตูนทำเป็นเป็นบันทึกที่ตัวเองไปเที่ยวอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ หรือว่าทำเป็นแค่เล่าถึงชีวิตธรรมดาทั่วๆไปชีวิตประจำวันของแต่ละคนหรือว่า พูดถึงสิ่งที่ตัวเองสนใจนะครับ ซึ่งซึ่งชีวิตประจำวันกับสิ่งที่ตัวเองสนใจก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ผมอยากทำบนบนบล็อก พี พี หนึ่งสองห้าก็ซึ่งก็ก็ได้ทำนะครับอย่างอย่างที่เห็นอยู่ในวิดีโอที่ผ่านผ่านมา ส่วนมากจะเป็นแบบว่าเอาสิ่งที่สนใจหรือว่าพวกความรู้อะไรขึ้นซะมากกว่า คือคนคือคนที่เขียนบล็อกเองเนี่ยนะครับก็คง มีสิ่งที่อยากจะบอกอย่างที่อยากจะแสดงออกให้กับคนอื่นได้เห็นเนี่ยอยู่ในใจนะครับ แล้วก็ก็เลยเขียนขึ้นมา คือผมเองก็ลักษณะก็คล้ายๆกันคือว่ามีมีสิ่งที่อยากจะบอก คือผมเห็นโดยเฉพาะอย่าง Vlog Brothers เนี่ยนะครับ คือเขามีพัฒนาการจาก ทำเป็น Video Blog ธรรมดา ซึ่งก็ทำมานานหลายปีแล้วล่ะครับ ห้าหก ปี แล้วจนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้เริ่มโครงการที่ชื่อว่า Crash Course ก็คือแบบว่า เป็นเหมือนกับเป็นคอร์สเรียนนะครับ แต่ว่าก็คือคือวิธีสอนเนี่ยนอกจากนอกจากจะบอกความรู้เหมือนกับที่เราเรียนในห้องเรียนแล้วเนี่ย ยังมีแบบว่า คือใช้เทคนิคที่ที่ทำได้เฉพาะบน วิดีโอก็คือแบบตัดต่อนู่นตัดต่อนี่หรือว่ารวมไปถึงหาวิธีการทำให้ มันไม่แข็งเหมือนกับที่เราเรียนในห้องเรียน แต่ว่าทำให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์เนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับ คนอื่น ที่ดูวิดีโอนี้นะครับ ก็คือความสำคัญของการศึกษาความสำคัญของวิทยาศาสตร์ แล้วก็คณิตศาสตร์อะไรพวกนี้ที่หลายๆคนอาจจะฟังดูว่ายากหรือว่าเป็นอะไรที่ไกลตัวเป็นอะไรที่ไม่สำคัญนะครับ คือผมเห็นว่าแบบ ค่านิยมของของของคนในประเทศไทยเราเนี่ยคือ คนเรียนเก่งไปเรียนวิทย์นะครับคนไม่เรียนเรียนไม่เก่งก็ไปเรียนสายศิลป์ หรืออะไรพวกนี้นะครับคือซึ่งความจริงมันไม่ไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ และในทางกลับกันคือ มี สิ่งที่พูดบอกว่า อย่างคำว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ซึ่งซึ่งเป็นเป็นคำพูดของไอน์สไตน์ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ก็จริง แต่ถ้าไม่มีความรู้ มันก็ไร้สาระนะครับ นอกจากนั้น อย่างไม่ต้องเรียนเก่งแต่ขอให้เป็นคนดี ก็เหอะนะครับ คือ โอเค คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเรียนเก่ง คุณเป็นคนดีก็ก็สังคมก็อาจจะมีความสุขแล้ว ถ้าเกิดไม่มีคนที่คอยหลอกคนที่ไม่มีความรู้มีแต่ว่ามีแต่ความดีนะครับ ไม่มีความรู้ซึ่งเป็นเกราะป้องกันตัว จากการหลอกทั้งหลายตั้งแต่ไสยศาสตร์ ซึ่งก็มีมานานแล้วนะครับ จนถึง การที่หลอกด้วยวิทยาศาสตร์ปลอม สิ่งที่ฟังดูน่าเชื่อถือ สิ่งที่ฟังดูคล้ายกับวิทยาศาสตร์ แต่ความจริงไม่ใช่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็มีมากมายโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็ การ บอกความจริงข้างเดียวอย่างที่ผมทำเมื่อสามสัปดาห์ก่อนเกี่ยวกับ ดี เอช เอ็ม โอ หรือน้ำนะครับทำให้ดูน่ากลัว คือผมรู้สึกว่าสังคม ที่เราอยู่เนี่ยเราเราเน้น คือเน้นคุณธรรมเยอะมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะครับ แต่ว่า เราเน้นจนเกินไปจนลืมความสำคัญของความเป็นจริงหรือเปล่า นี่ก็เป็นหนึ่ง message ที่ผมอยากจะบอกให้กับคนที่ดูวิดีโอของ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า แต่ละคนจะคิดยังไงเนาะ ก็ไหนๆก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะครับ ผมก็ ก็ก็โอเคอาจจะ เอ่อเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำไมผมถึงเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ นอกจากนอกจากเหตุผลที่เริ่มในเหตุผลที่แบบทำไมต้องมีการลงโทษหรืออะไรพวกนี้คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่มีการลงโทษเนี่ยก็สรุปแล้วก็จะแบบเออขี้เกียจทำไม่ทำเลิกแล้วก็หายไปนะครับก็เป็นเป็นหนึ่งในวิธีการบังคับตัวเองด้วยนะครับว่าให้ทำ ครับก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงเนอะอย่างไอ้จ็อบอย่างเงี้ยที่ที่เริ่มมากับผมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้ว แล้วก็ เกมกับมะนาวที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วก็สองคนนั้นยังไม่ครบหนึ่งปีหรอกแต่ว่าก็ไกลแล้วแหละนะ ก็อยากจะฟังความคิดเห็นของอีกสามคนนั้นด้วยว่าทำไมถึงได้มา มาร่วมโครงการนี้ทำไมถึงได้มาอยากจะมาทำวิดีโอทุกอาทิตย์นะครับทั้งที่เสียเวลาครับต้องเตรียมอะไรมาพูดหรือว่าไม่มีอะไรก็ได้แหละแต่ว่าก็คืออย่างน้อยต้องอัดวิดีโอแล้วก็อัพขึ้นนะครับทั้งที่ เวลาก็มีไม่ใช่จะเยอะกันนะครับก็ก็ต้องขอบคุณสามคนนั้นด้วยที่มาร่วมงานนี้แต่ว่าก็ อยากรู้ว่าทำไมถึงมาร่วมนะก็ถือว่าเป็น หัวข้อของสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับว่าทำไมถึงมาทำ Video Blog อย่างนี้นะครับก็แค่นี้แหละแล้วเจอกันครับ